ตูดนูนแบบนี้ ปลากัดจะวัดติดไหมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy and Fishing นะครับผมวันนี้ผมก็จะพานานาทุกคนออกหมายตกปลาช่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ เริ่มหนาวแล้วนะครับก็อากาศก็อุ่นๆนะครับตอนนี้ผมออกมาก็ประมาณ 10 โมงนะครับผมจะมา ใช้เหยื่อที่เราทดลองทำใน EP ที่แล้วนะครับ ที่เราใส่ไอ้ตรงนูนๆตรงตูดมันนะครับมาดูกันนะครับว่า ใส่แบบนี้แล้วมันจะวัดปลาติดไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใช้เหยื่อ ตัวที่มันมีนูนๆตรงตูดที่ผมทำขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะได้ปลาไหมมันจะวัดปลาติดไหมนะครับกับนี่ครับตูดแบบนี้ จะวัดปลาติดไหมนะครับ ก็มีมา2ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาลองใช้จะพยายามใช้ทั้ง2ตัวนะครับในการตกปลาให้นานารับชมนะครับว่าตูดนูนแบบนี้ ปลากัดจะวัดติดไหมนะครับโอเคแล้วก็คันที่ผมเอามาใช้วันนี้นะครับเป็นคันเวทอ่อนๆนะครับ เวท62นะครับผมอ่อนๆเลยมาดูกันนะครับว่า มันจะวัดติดไหมนะครับติดตามชมครับผม ไปครับ มาดูตรงนี้ครับจะมีลุ้นไหมนะฮะ ไม้เยอะด้วย อย่าติดนะ เป็นหญ้าหนามเยอะนะครับ ติดง่ายมากเลย มันไปเกี่ยวกับไอ้หญ้าที่มันเป็น หนามเล็กๆนะครับ มีปลาช่อนไหมนอ ตรงนี้ดีกว่า โอ้ โอ้ มาแล้ว ไม้เดียวเลย มั้งไม้เดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ <laughs> โอ้โหปลา ช่อนมาแล้ว นะครับ มาค่อยๆมา แฟบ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 มาแล้วครับผม โอ้ไซส์ดีด้วยนะเนี่ย นี่ครับปลาช่อน กัดเหยื่อที่ ผมเพิ่งทำคลิป วิธีการทำไปนะครับที่ว่าใส่เม็ดโฟมเข้าไปนะครับ วัดปลาติดนะครับไอ้ตรงที่มันอยู่ตรงตูด เนี่ยตัวนี้เป็นตัวสีส้มที่ผมทำไปนะฮะ ปลาไซส์สวยเลยครับ ตัวนี้ นี่ครับวัดมาเลยนะครับคันไบสันเวท62นะครับกับ รอก Shimano XLX XT นะครับผม นี่ สาย PE 2 JN4 ครับตัวนี้คันนี้นะครับวัดสำหรับปลาช่อนไซส์ประมาณนี้ก็มันแล้วนะครับเป็นเวทอ่อนนะครับเป็นไม่ใช่เวทแข็งนะครับ วัดทีนี่ มันเลยครับ ตามในคลิปที่เราเห็นนะครับผม เดี๋ยวเราหาแต้มต่อไปครับ โอเค นี่ครับเห็นงูไหมครับ งูอะไร โอ้โห กล้องหมุนเลยฮะ เปลี่ยนมุมนิดเดียวเองกัดเลยครับ นี่ครับ มาแล้วตัวที่สอง ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับเพราะว่าตีมุมด้านข้างนะครับนี่ นะครับ ถึงมันจะมีตรงนูนตรงตูดนะครับ มันก็กัดติดนะครับ นี่ครับผม เข้าด้านล่างไปเลยนะฮะ ปลาช่อนคลองเล็กๆนะครับ ข้างๆทุ่งนายาวๆไปครับ นี่ครับ ถือว่า ทดลองทำของเราได้ผลนะครับผม มีนูนออกมาเท่ๆปลากัดก็ยังติดนะครับนี่
Okay.
แต้มที่สองครับ โอเคครับนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พอดีว่าผมต้องรีบกลับไปทำธุระนะครับ หลังจากการตกปลาไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็จัดไป 2 แต้มนะครับ ก็เอาเหยื่อมาทดลองให้นาๆดูนะครับ ว่าที่ผมทำที่มันมีนูนตรงตูดนะครับ ปลาจะกัดติดไหมนะครับ ปลาตัวเล็กๆก็ยังกัดติดนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะทำอะไรยังไงนะครับ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ Enjoy นะครับ บ๊ายบาย